โอ้ Little Cloud Little Cloud ไซส์ยี่สิบ แล้วก็ ไอ้ยา สุดๆ นาฬิกาวัดความไอ้ตัวนี้ไอ้ Vario นะเป็นนาฬิกา Vario แจ้งเตือนความสูง เมื่อวานบินไปด้วยแล้วก็ต้องทำปากไปด้วยนะครับ ปิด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 เวลาร่มยกขึ้นนะครับ ไม่มี Vario เดี๋ยวลองแกะดู โอ้โห โคตรแจ๋วแรงสวยชิบหาย Vario นะเป็นนาฬิกาข้อมือ Vario นะครับ โอ้สุดยอด สวยสวย